สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้มาแนะนำบอลคู่แมนซิตี้พบกับเชลซีจริงอยู่นะคะที่ทั้งสองทีมอาจมีความห่างทิ้งกันออกไปเรื่อยๆตามศักยภาพของขุมกำลังและฟอร์มการเล่นช่วงหลังแต่อย่างไรก็ดีหากวัดขุมกำลังในรูปแบบการ rotation แล้วกลับมองว่าทีมเยือนเชลซีไม่ได้ห่างไปกว่าเจ้าถิ่นขนาดนั้นด้วยเรทที่เปิดมาสูงถึง1 เมตรเอียงซ้าย ก็เป็นโอกาสทองสำหรับบอลรองที่จะขอลุ้นเต็มกำลังมีโอกาสไม่น้อยนะคะที่พวกเขาจะแพ้ไม่ขาดเกินนี้ลูกหรือยันเสมอได้เลยทีเดียวประกอบกับเจ้าถิ่นแมนซิตี้กับการพักพวกเฮอร์ลิงฮาลันเควินเดอะบอยหรือแบร์นาโดซินวาน่าจะลดประสิทธิภาพโดยรวมลงเยอะอยู่ครั้นจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บใช้แบบท่วมท้นดูทรงแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นแนะนำอยู่รองประคองสกอร์น่าจะ work กว่าช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ฟันธงสิงห์บลูสู้ขาดใจแน่นอนนะจ๊ะ